เอาละครับคุณผู้ชมกับสวัสดีคุณผู้ชมที่หน้าตาน่ารักกันทุกคนด้วยนะครับอยู่กับผมนะครับทุกคนเจมมี่นะครับในคลิปนี้นะครับทุกคนจะมาทำการแนะนำระบบคร่าวๆของไอ้เจ้า map All Star Tower Defense X กันนะครับว่าระบบนู้นระบบนี้ระบบนั้นเนี่ยเอาไว้ทำอะไรนะครับซึ่งผมจะมาทำการอธิบายแบบคร่าวๆนะครับแต่เข้าใจเหมือนกันนะครับทุกคนเข้าใจแบบว่ารู้เรื่องกันเลยนะครับถ้าเกิดเล่นเกมไปแล้วเนี่ยเข้าใจแน่นอนนะครับทุกคนและก่อนไปรับชมคลิปนี้ก็ฝากกันกดไลค์ให้ผมกันด้วยนะครับคุณผู้ชมถ้าเกิดพร้อมกันแล้วนะครับผมเราไปดูกันเลย ไปเริ่มกันจากปุ่ม unit กันเลยดีกว่านะครับคุณผู้ชมซึ่งปุ่ม unit นะครับก็จะเป็นหน้าต่างตัวละครที่เรามีนะครับคุณผู้ชมซึ่งในตอนนี้นะครับเนี่ยจะมีทั้งหมด 5 ดาวที่สูงสุดนะครับคุณผู้ชมประกอบไปด้วย 3 ดาวเนี่ยจะมีกรอบสีทองนะ 4 ดาวจะเป็นกรอบสีแดงและ 5 ดาวจะเป็นกรอบสีรุ้งแบบนี้นะครับทุกคนซึ่งมันก็จะมีหน้าต่างให้อาหารหน้าต่าง EVO ตัวละครนะครับคุณผู้ชมซึ่งเราก็สามารถ EVO ได้ หรือเราก็สามารถขายตัวละครได้เช่นกันนะครับทุกคนถ้าเกิดใครอยากขายก็สามารถขายได้เช่นกันนะซึ่งก็ประมาณนี้กันเลยนะครับสำหรับไอ้เจ้าหน้า unit นะครับคุณผู้ชมต่อมาก็จะเป็น summon นะครับทุกคนนี่ก็คือการสุ่มหาตัวละครนะครับพอทำการกด summon ไปนะครับทุกคนก็ทำการเด้งมาตรงที่สุ่มตัวละครนะซึ่งตัวละครเนี่ยก็จะมีตู้ Y banner กับตู้ X banner นะครับก็มาทำการเลือกสุ่มกันได้นะครับทุกคนซึ่งใช้เป็นไอ้เจ้า gem 50 ในการสุ่ม 1 ครั้งแล้วก็ใช้เป็น gem 450 ในการสุ่ม 10 ครั้งนะครับทุกคนซึ่งอัตราการออกเนี่ยก็ตามนี้กันเลยนะครับ3ดาว 80% 4 ดาว 16% 5 ดาว 1%แล้วก็อาจจะมีตัวละครลับที่ 0.01% นะครับต่อมาก็เป็นหน้าต่างไอเทมนะครับอันนี้กันเลยนะครับพอกดเข้ามามันก็จะมีไอเทมที่มาทำการสะสมหรือว่ามาทำการเก็บเอาไว้นะครับคุณผู้ชมอย่างเช่นไอ้เจ้าไอเทมอันนี้เนี่ยก็จะเป็น reroll นะครับทุกคนสามารถเอาไปสุ่มหา buff กันได้นะครับซึ่งเดี๋ยวผมเข้าไปทำคลิปแยกนะครับว่าไอ้เจ้า buff นู้น buff นี้ buff นั้นเนี่ยมันมีความสามารถอะไรนะครับคุณผู้ชมนะอ่ะซึ่งก็ประมาณนี้กันนะครับต่อมาก็จะเป็นปุ่ม task นะครับทุกคนซึ่งปุ่ม task ก็คือปุ่มที่เอาไว้รับรางวัลนะครับทุกคนก็จะเป็นปุ่มภารกิจนะครับถ้าเกิดภารกิจทำสำเร็จเนี่ยเราก็สามารถมารับของรางวัลได้นะครับทุกคนทำการรับมาเลยนี่ได้เป็น gem มาได้เป็นไข่ผีมานะครับทุกคนแล้วได้เป็นปีกมานะครับประมาณนี้แหละครับต่อมานะครับทุกคนตรงนี้ก็จะเป็นปุ่มที่เราสามารถวาร์ปไปนู่นไปนี่ไปนั่นได้นะครับทุกคนอย่างเช่นผมอยากวาร์ปไปตรง summon ก็ทำการกดไปก็ทำการวาร์ปไปที่ summon นะครับทุกคนอยากวาร์ปไปตรง story ก็ทำการกดไปนะครับก็จะวาร์ปไปที่ story นะครับผมซึ่งก็ประมาณนี้นะครับทุกคนก็เป็นปุ่มวาร์ปนะครับต่อมา market ครับผม market ก็เป็นที่ขายเกมพง game pass เลยครับทุกคนเราก็สามารถมาเลือกซื้อ game pass ได้จากตรง market นะครับผมก็ตามนี้กันเลยนะต่อมาก็จะเป็น Royal นะครับทุกคนซึ่งเราก็สามารถใช้ gem ในการเล่นได้นะครับถ้าเกิดเราเล่นไปเนี่ยแล้วถ้าเกิดมันฟลุกเนี่ยได้รางวัลดีนะครับทุกคนซึ่งก็คือไอ้เจ้ามังกรตัวนี้นะครับแต่ว่าก็ยากนะครับทุกคนตามเปอร์เซ็นต์เลยครับทุกคนเดี๋ยวผมลองเล่นให้ดูหนึ่งครั้งนะครับก็จะเป็นการแบบ เนี่ยครับทุกคนให้มันชนกันนะครับทุกคนให้มันเรียงกันเนี่ยพอมันเรียงถึงตรงไหนเราก็ได้ของอันนั้นนะครับอ่ะอีกรอบนึง ต้องให้มันเรียงกันไปเรื่อยๆนะให้มันแบบสีเหมือนกันชนกัน จึ๊บจึ๊บอ่ะประมาณนี้นะครับทุกคนส่วนต่อมาก็จะเป็นคำว่า Arena นะครับทุกคนก็จะเป็นโหมดที่เอาไว้ battle กันนะครับก็จะมี 1v1 2v2 นะครับทุกคนใครเป็นสาย battle ก็มาเล่นได้นะครับต่อมาข้างล่างที่เป็นรูปปฏิทินนะครับซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นปุ่มที่เอาไว้รับของประจำวันนะครับคุณผู้ชมถัดมาก็จะเป็นหน้าต่างโปรไฟล์นะครับทุกคนก็ตามนี้กันเลยนะครับถัดมาก็เป็นหน้าต่าง setting นะครับทุกคนซึ่งเราก็ ตรงนี้กันได้นะครับอ่ะซึ่งก็จะมีเป็นข้าม wave นะครับทุกคนหรือจะเป็นการปิดชื่อศัตรูนะครับแต่ที่ผมแนะนำนะครับทุกคนแนะนำเป็นข้าม wave นะครับแล้วถ้าเกิดใครคอมไม่ดีเนี่ยหรือว่าโทรศัพท์ไม่ลื่นเนี่ยก็แนะนำมาปรับรายละเอียดต่ำตรงนี้กันได้เช่นกันนะครับก็จะมีเป็นรายละเอียดต่ำนะปิดการใช้ Visual Effect นะครับทุกคนก็สามารถมาปรับกันได้นะครับและถ้าเกิดใครคิดว่าสุ่มตัวละครแล้วได้3ดาวอยากขายไปเลยเนี่ยก็สามารถมาติ๊กตรงนี้ได้นะครับทุกคนพอเราสุ่มได้3ดาวปุ๊บเนี่ยมันจะทำการขายอัตโนมัติเลยนะครับแต่ว่าตอนนี้ผมก็ยังไม่ติ๊กนะครับทุกคนเพราะว่าตัวละครผมน้อยอยู่นะครับก็ขอเก็บตัวละครเอาไว้ก่อนละกันนะยังไม่รีบขายต่อมาก็จะเป็นปุ่มใส่โค้ดนะครับทุกคนก็ประมาณนี้กันเลยนะครับแนะนำ GUI ต่างๆกันไปแล้วนะครับต่อไปเดี๋ยวไปทำการแนะนำระบบการเล่นบ้างดีกว่านะครับทุกคนเริ่มกันจาก Story Mode นะครับ Story Mode นะครับทุกคนก็จะเป็นโหมดเนื้อเรื่องนะครับผมซึ่งในตอนนี้เนี่ยมันก็จะมีทั้งหมด4เนื้อเรื่องนะครับทุกคนอ่ะทำการวิ่งเข้าไปก่อนนะและในตอนนี้เกมมันก็มีทั้งหมด4เนื้อเรื่องนะครับทุกคนก็จะมีตามด่านตามนี้กันเลยนะซึ่งผมเนี่ยก็ทำการเล่นไปแล้ว2อันนะครับทุกคนเหลืออีก2อันที่ยังไม่เล่นนะครับทุกคนซึ่งก็เป็นโหมดเนื้อเรื่องนะครับพอเล่นผ่านก็จะมีของรางวัลที่เราได้นะครับก็ประมาณนี้กันเลยนะครับโหมดเนื้อเรื่องนะข้างๆเนื้อเรื่องก็จะมีชุดขายนะครับทุกคนแล้วก็สามารถวิ่งมาซื้อชุดกันได้เลยนะซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นจุดขายชุดนะซึ่งจะใช้ทองในการซื้อนะครับเดี๋ยวผมทำการให้ดูนะครับทุกคนนี่ก็จะใช้ทองในการซื้อนะครับราคาเท่าไหร่ก็ว่ากันไปนะครับทุกคน800 2,000นะครับซึ่งถ้าเกิดใครอยากซื้อเนี่ยก็สามารถมาซื้อกันได้นะครับผมถัดมาก็จะเป็นโหมดอนันต์หรือว่า Infinite นะครับคุณผู้ชมนะซึ่งโหมด Infinite นะครับก็คล้ายๆกับโหมด Story นะครับทุกคนแต่ว่าโหมดนี้เนี่ยมันจะไม่มีที่สิ้นสุดนะครับทุกคนจะจบเกมก็ต่อเมื่อบ้านเราแตกนะครับทุกคนแต่ถ้าเกิดเป็น Story เนี่ยก็จะแบบว่าสิ้นสุดที่ wave 15นะครับแต่ถ้าเกิดเป็น Infinite เนี่ยก็คือบ้านแตกถึงจะเกมจบนะครับทุกคนซึ่งก็ถ้าเกิดใครอยากมาเล่นเนี่ยก็สามารถมาเล่นกันได้นะครับของรางวัลก็ตามนี้นะครับผมโอเคถัดมาก็จะเป็นความท้าทาย Challenger นะครับทุกคนซึ่งก็ต้องเวล20กันก่อนนะครับเวลผมก็ยังไม่พอนะครับทุกคนแต่ผมคิดว่าถ้าเกิดเข้าไปแล้วเนี่ยมันก็จะมีของรางวัลให้เราได้นะครับทุกคนนะก็อาจจะแบบว่าเอาไปเล่นแบบหาของรางวัลใน Challenger นะครับคุณผู้ชมถัดมาก็จะเป็นบันไดงูนะครับทุกคนก็ทำการวิ่งเข้าไปเลยนะครับซึ่งบันไดงูนะครับทุกคนเราก็สามารถมาหาของกันได้นะครับทุกคนจะเป็นตัวละครหรืออะไรก็ว่าไปนะครับถ้าเกิดเป็นอันเก่านะแต่ว่าอันใหม่ผมก็คิดว่าน่าจะเหมือนกันนะแต่ว่าผมก็ยังไม่พอนะครับทุกคนซึ่งก็ถ้าเกิดใครเล่นแล้วแล้วมันมีอะไรก็ลองเอามาคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับว่าข้างในบันไดงูเนี่ยมันมีอะไรนะครับผมต่อมาก็จะเป็น AFK นะครับทุกคนก็เอาไว้ AFK สำหรับการหา gem อะไรก็ว่าไปนะครับผมนะตรงนี้ก็เป็นที่ summon นะครับทุกคนหาตัวละครนะครับส่วนด้านข้างก็จะมีเป็นที่สุ่มหา buff หานิสัยตัวละครนะครับทุกคนซึ่งเราก็สามารถมาสุ่มกันได้นะส่วนด้านนี้นะครับก็จะเป็นที่สุ่มรี stat นะครับทุกคนเราก็สามารถมารีกันได้นะครับโดยใช้เป็นไอ้เจ้าลูกเต๋านะครับทำการจิ้มตัวละครไปแล้วก็ทำการยืนยันนะครับแล้วก็มาทำการกดเพื่อหา stat ที่มันดีกว่าเดิมนะครับทุกคนซึ่งก็ประมาณนี้นะครับส่วนตรงกลางก็มีเป็นบอร์ดนะครับเอาไว้ดูว่าเวลใครเท่าไหร่แล้วนะแล้วก็เอาไว้ดูว่าใครไปถึง wave เท่าไหร่นะครับทุกคนก็คร่าวๆก็น่าจะประมาณนี้นะครับผมและตรงนี้ก็จะมีเป็นอีเวนต์กับร้านทองนะครับโอเคทุกคนซึ่งคร่าวๆก็ประมาณนี้กันเลยนะครับคุณผู้ชมผมว่าทุกคนจะเข้าใจไม่มากกันน้อยนะครับถ้าเกิดดูคลิปนี้อยู่ก็ฝากกดไลค์ให้ผมกันด้วยนะครับคุณผู้ชมนะถ้าเกิดมีข้อมูลตรงไหนที่ผมตกหล่นบกพร่องถ้าเกิดผมอธิบายผิดไปก็ต้องขอ อภัยล่วงหน้ากันด้วยนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบายครับ